สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องมุก วรพงษ์ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเมื่อนี้ก็มาฟังเรื่องเล่าความเป็นมาของนางเอกชมพู่เต้ยสะเดิดหรือชมพู่สะเดิดแบนเนาะ คนที่บอสโจไม้มันปั่นมือเขามาเป็นผู้นำทีมงานของวงสะเดิดแบน ทีมงานที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะที่เพิ่นจะรับงานมินิงานผับต่างๆและงานการแสดงทั่วๆไปเนาะควบคู่ไปกับวงใหญ่เนาะ อ่าหลายๆคนอาจจะบ่รู้ความเป็นมาของเพิ่นเป็นเด็กสาวจากสกลนครคนนี้เนาะเพิ่นมาสมัครแล้วประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วหิ้วกระเป๋ามาใบเดียวมามาสมัครอยู่บ้านแพงที่บ้านบอสโจ ย้อนร้อยถอยหลังไปฟังเรื่องเล่าวของเพิ่นเนาะ อ่าน้องชมพู่เต้ยสะเดิดหรือน้องชมพู่สะเดิดแบน ซึ่งเป็นนักร้อง อ่าคนใหม่ที่มาเป็นทีมงานคนใหม่เลยวงใหม่ที่บอสสร้างขึ้นมาเนาะ ลองไปติดตามย้อนรอยถอยหลังเนาะไปฟังเรื่องเล่าวของเพิ่นเบิง อ่าเมื่อสมัยเพิ่นมาสมัครเด็กน้อยอายุสิบแปดปีเนาะสาวอายุสิบแปดปีจากอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเนาะครับเราไปฟังติดตามเบิงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมหนุ่มโจยมนินทร์ครับ
หนูน้องชมพู่สุภาวดีค่ะ
พี่น้องอาจจะเห็นชื่อใหม่ๆหน้าตาใหม่ๆนี่คือน้องชมพู่ครับ ศิลปินคนใหม่ มาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่เมื่อคืนน้องมาบ่ทัน นะครับ เมื่อคืนนี้มีพิธีการ ผูกคอต่อแขน เอิ้นขวัญรับขวัญศิลปินใหม่ จากการต้อนรับของ พ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ศิลปินเก่า นะครับน้องชมพู่นี้เป็นคนจังหวัด
สกลนครค่ะ อำเภอสว่างแดนดิน
อยู่บ้านใดล่ะ
บ้านหนองหลวงจ้ะ
บ้านหนองหลวง
แม่นค่ะ
อำเภอสว่างแดนดิน
แม่นค่ะ
เอามาหันไล่กันแมวล่าเฮาไปเล่นอยู่บ้าน อยู่พังโคน อืมก็ใกล้ๆสว่างแดนดินเนาะ
แม่นค่ะใกล้ใกล้แม่นค่ะ อยู่ติดกันเลยค่ะ อยู่ติดกัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่น้องล่ะ
อายุสิบแปดปีค่ะ
อายุสิบแปดปีครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
บัดนี้ สนจิตสนใจจังใด มีแรงบันดาลใจจังใดจังตัดสินใจที่จะมาร่วม
อ่า
บนเวทีสาวน้อยเพชรแพง
อันดับ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ อันดับแรกก็คือว่าหนู โดยส่วนตัวของหนูเด้อก็คือหนูเคยร่วมงานกันกับ อ่า หัวหน้าโจ้ แล้วหนูรู้สึกว่าความรู้สึกหนูก็คือแบบครอบครัวนี้ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันรู้สึกอบอุ่นและแบบเป็นกันเอง พี่พี่ทุกคนก็แบบน่ารักเป็นกันเองจั่งซี้นะ หนูก็เลยแบบว่าเทิงแบบเพิ่นก็ถามอยู่ว่า เออ สนใจสิแบบมาร่วมงานนำกันบ่จั่งซี้นะ หนูก็คิดในใจ เอ๊ะ ก็เก็บเอามาคิดตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วล่ะ หนูก็ คิดอยู่คิดไปคิดมาก็เลยเก็บเอามาเรื่อยเรื่อยจนมื้อหนึ่งประมาณมื้อก่อนนี่ล่ะ หนูก็เลยตัดสินใจทักไปหาหัวหน้าโจ้ค่ะ ก็เลยได้มาคุยกัน คุยงานกันกับเพิ่น
ในในส่วนที่ไปที่มาของน้องชมพู่นะครับสิเว้าให้ฟัง คือฤดูกาลที่แล้วนี่ช่วงนั้นคือสิแม่นช่วงเก๋ซุปเปอร์ตาร์เพิ่นป่วยพอดีเพราะงานเรามันมันมันติดกันนะครับงานติดกันแล้วก็งานหลายเพิ่นเลยเจ็บคอก็เลยศิลปินขาดก็เลยโทรทักไปถามหมู่อยู่ทางด้านสกลนครซึ่งมื้อนั้นเราเล่นอยู่บ้านว่าใหญ่อำเภออากาศอำนวยนี่ล่ะแล้วก็มีหมู่หมู่นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อก็คือน้องเข็มน้องเข็มดาราพรก็คือหมู่กันนะครับก็เลยทักหาว่าเพื่อนมีศิลปินทางพู้นบ่เออเอามายืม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 ให้ขึ้นเวทีจักคนสองคนแหน่ก็เลยได้เล่นได้น้องศิลปินมาช่วยในมื้อนั้น
แม่นค่ะ
หนึ่งในนั้นก็คือน้องชมพู่ฤดูกาลที่แล้วที่มื้อนั้นร้องเพลงหยังก่อนน้องหล้า
อ่า เพลงเยฮิเย แต่ว่าร้องคู่กันกับพี่เอิ้นค่ะ
อืมเยอีเยเนาะ
แม่นค่ะ
ครับบัดนี้ประสบการณ์ก่อนที่สิตัดสินใจมาอยู่นี่น้องเคยร้องเคยรำอยู่ไสหรือเป็นศิลปินอยู่ไส
อ่า ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้น่ะ หนูก็เป็นเด็กน้อยธรรมดานี่ล่ะ ก็เลย เพราะว่ามักร้องเพลงตั้งแต่น้อยน้อย ตั้งแต่หนูอายุสี่ขวบเบาะ พ่อเว้าให้ฟัง แต่กี้ก็ไปนานำพ่อก็ร้องเพลงให้พ่อฟังจั่งซี้นะ เพลงแรกที่หนูร้องเป็นก็คือเพลงอิหยังว้า อ่า กอดน้องให้แน่นแน่น เพลงนั้น เพลงเป็นเพลงแรกที่หนูร้องจนจบ
ครับ
พ่อเว้าสู่ฟัง พ่อบอกว่าพ่อปลื้ม พ่อแบบประทับใจแรง พ่อก็คิดว่า เออ ใหญ่ขึ้นมามึงได้เป็นนักร้องแน่นอนจั่งซี้นะ ภาษาอีสานบ้านเราอะนะ เอิ้นกันจั่งซี้ แล้วทีนี้ก็พอใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยหนึ่งก็เข้าเดินสายประกวด
ครับ
ก็มีแพ้แหน่ชนะแหน่เป็นบางหม้องจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นหัวก็สิก้าวเข้าสู่วงการเป็นหมอลำซิ่ง สาวหมอลำซิ่งน้อยก็ตอนอายุประมาณ
เคยเป็นฮอดหมอลำซิ่งคือกันบ่
แม่นค่ะ ตอน
อ๋อตอนนี้สิบแปดปีเป็นหมอลำซิ่งน้อย
ตอนอยู่ม. สอง เพราะว่าในครอบครัวนี่คือพี่สาวเป็นนางรำ
ครับ
แม่ก็เคยเป็นนักร้องเดินสายประกวดมาก่อน พ่อก็เป็นนักร้อง
อื
ก็คือทางย่าปู่ย่านี่เพิ่นเป็นลิเกเก่า
ม
แล้วก็พ่อนี่ก็เป็นนักร้อง
ครับ
ก็บ่แม่นว่าเป็นสายประกวดดอก เป็นนักร้องธรรมดา
ครับ
ส่วนพี่ชายก็เป็นมือกลองจ้ะ
อื
แม่นค่ะ แล้วก็มาตกฮอดหนู
ม
หนูก็ได้เบิดทุกอย่าง
แสดงว่าคือสายเลือดศิลปินครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นหมอลำซิ่งน้อย
แม่นค่ะ แม่นค่ะ ตอนแต่กี้อะไห้นำอ้ายว่าซั้น แม่ว่าไห้นำอ้าย อ้ายไปตีกลองอยากไปนำอ้ายจั่งซี้แหม
มีน้องมีอ้ายจักคนครับ
มีพี่น้องร่วมท้องเดียวกันก็มีสามคนจ้ะ แต่ว่าพี่สาวพึ่งเสียชีวิตไปตอน อ่า พ.ศ. หกสอง จ้ะ ตอนมกราที่สิบเอ็ด
อืมแล้วก็ก่อนก่อนล่าสุดที่ที่ที่สิมาช่วยมื้อนั้น ได้ยินข่าวว่าคือน้องนี่เป็นเป็นศิลปินรถแห่
แม่นค่ะ
น้องส่วนมากสิสิไปร้องอยู่เทิงรถแห่แม่นบ่
แม่นค่ะ เป็นรถแห่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตวาไรตีค่ะ เป็นลำซิ่งแม่นค่ะแม่นแม่น
อ๋อทั่วไปรับจ้างคือเป็นอาชีพเป็นศิลปินรับจ้างทั่วไป
แม่นค่ะว่าสิเป็น
ผู้ใดจ้างก็ไป
แม่นค่ะ ว่าสิเป็นร้านเหล้าหรือว่าร้านนั่งชิลจั่งซี้ ผับ แต่กี้ก็ไปผับอยู่ก็หลอยไปจั่งซี้นะ อายุบ่ฮอดก็หลอยเข้าคือเก่าหั้นนะ
ครับ
เพราะว่า อั่น นักร้องเขาขาดจั่งซี้แหม มันก็เลยต้องไปแทนเพิ่นนั่นนะ
อื
ไผจ้างก็หนูก็ไปเบิด
ม
ว่าสิเป็นอิหยัง สมมุติเป็นลำ ฟ้อนรำก็รำหน้าไฟแหน่จั่งซี้หนูก็ไป รำบวงสรวงจั่งซี้หนูก็รำได้เบิดจ้า
ครับ แล้วก็ศิลปินผู้นี้ก็ถือว่าน้องๆคือคุยกันตั้งแต่แต่ตอนสิมาน้องก็คือร้องเล่นเต้นรำครบเครื่องบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ครับถือว่าได้โชว์ความสามารถเราก็ถือว่าเปิดโอกาสให้น้องๆนุ่งๆนะครับได้โชว์ความสามารถเต็มที่ร้องเล่นเต้นรำบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง